สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักร้อยบนระยะสั้นนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นปักหลักร้อยบน ระยะสั้นนะครับ สถิติ ย้อนหลังครับ ห้างวดนะครับ ห้างวดย้อนหลังครับ ห้างวดย้อนหลัง ในห้างวดย้อนหลังนะครับ ที่ยังไม่ผิดนะครับ ห้างวดย้อนหลังที่ยังไม่ผิด นะที่ผมได้คิดค้นลงคลิปงวดล่าสุด ซึ่งเป็นงวดแรกครับ ตามสถิติย้อนหลังไปสี่งวดในงวดล่าสุดครับที่ผมได้นำ รวมงวดนี้ก็เป็นห้างวดครับ เพื่อให้เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสถิติห้างวดหลังล่าสุดครับ งวดล่าสุดนี้ก็เดินตามสูตรนะครับ ในงวดล่าสุดครับ ซึ่งเป็นงวดที่ห้าครับ ในงวดที่ห้าครับ หลักการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ ให้นำตัวเลขนะครับ ถ้าย้อนหลังไปตั้งแต่งวดวันที่ ในงวดของวันที่สิบหกมาเป็นตัวหลักตั้งครับ วันที่สิบหกเดือนเก้าครับ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งออก สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม ครับ สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม หลักการคิดการคำนวณสูตรครับ ให้นำหลักหมื่น นำหลักหมื่นบวกหลักพันครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับก็คือสี่ครับของงวดวันที่สิบหกนะครับหมื่นคือสี่บวกหลักพัน บวกหลักพันคือสี่ครับเท่ากับสี่บวกสี่ครับได้เท่ากับแปดครับสี่บวกสี่เป็นแปดครับได้แปดครับเลขหลักร้อยงวดถัดมาครับ งวดถัดมาก็คือว่าวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม ครับหลักร้อยคือเลขแปดครับ คือเลขแปดเข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับในสูตรนี้ครับคือเลขแปดเลยครับเข้าเป็นงวดที่หนึ่งครับ ในงวดถัดไปครับหลักการคิดเดียวกันครับเอารางวัลเลข ของวันที่หนึ่งเดือนสิบเดือนตุลาครับปีหกสามออกแปดสามเจ็ด ศูนย์ แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามครับสูตรการคิดก็คือนำหลักหมื่นบวกหลักพันครับ หมื่นบวกพันหลักหมื่นบวกพันหมื่นก็คือสามพันคือเจ็ดครับเท่ากับสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบครับ สามบวกเจ็ดได้กับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับศูนย์ตัวหลังมาเป็นตำแหน่งหลักร้อยในงวดถัดไปครับ ได้ศูนย์ครับ ผลการออกสลากในงวดของวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกสามครับ ออกรางวัลที่หนึ่ง สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่งครับสองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับศูนย์คือหลักร้อยครับศูนย์คือหลักร้อยตามสูตรคำนวณครับศูนย์คือหลักร้อยครับได้ศูนย์นะครับเด่นศูนย์ตัวเดียวครับ ได้ศูนย์นะครับในงวดต่อไปครับ นำตัวเลขนะครับตัวเลขของงวดวันที่สิบหกเดือนสิบครับปีหกสาม รางวัลที่หนึ่งออกสอง แปดหกศูนย์ห้าหนึ่งครับให้นำหลักสูตรก็คือพันบวกหมื่นบวกพันครับหมื่นบวกพันเท่ากับแปดบวกหกครับแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ครับได้เท่ากับสิบสี่นำหลักเลขสี่เป็นเลขหลักร้อยในงวดถัดไปครับ หลักร้อยคือเด่นในงวดถัดไปคือสี่ครับในงวดของวันที่ หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองพันหกสิบสามครับออก ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ครับหลักร้อยคือสี่ครับก็เข้าตามสูตรครับ เข้าเป็นงวดที่สามตามสูตรครับตามสูตรเข้าสี่ครับ ในงวดต่อไปครับในงวดต่อไปครับงวดวันที่หนึ่ง ปีเดือนพฤศจิกายนหกสาม เอาผลการออกครับห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่เอาหลักหมื่นสูตรคือหลักหมื่นบวกหลักพันครับหมื่นก็คือศูนย์ครับหลักพันคือหกครับศูนย์บวกหกได้เท่ากับหกนะครับศูนย์บวกหกเท่ากับหก หลักร้อยเด่นงวดถัดไปครับคือเด่นหกครับเด่นหกผลการออกนะครับ ผลการออกของงวดวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนหกสามออกเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่งครับหลักร้อยคือหกครับ หลักร้อยคือหกได้เด่นหกก็คือหกเข้านะครับเข้าหกตัวเดียวครับเด่นเดียวกันนะครับ ในงวดถัดไปครับงวดวันที่สิบหกมาตั้งนะครับงวดที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนมาตั้ง เอานำอ่าหลักศูนย์ก็คือหลักหมื่นบวกหลักพันครับหมื่นบวกพันหลักหมื่นคือเจ็ดครับหลักพันก็คือสองครับหมื่นบวกพันครับคือเจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้าครับเจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้าครับ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปครับ งวดถัดไปคืองวดล่าสุดครับงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดก็คืองวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันหกสิบสามครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายเลขวันที่หนึ่งครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ครับหลักร้อยที่คำนวณเด่นได้ครับคือเก้าครับก็เข้าหลักร้อยนะครับคือเก้าครับตรงหลักร้อยคือเลขเก้าเป็นงวดที่ห้าครับในเป็นงวดที่ห้าเลยครับ งวดที่ห้ามาดูกันในงวดต่อไปครับงวดวันที่ หลักการคิดก็คือนำตัวเลขของงวดวันที่สิบในงวดวันที่ นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งครับหนึ่งเดือนสิบสองนะครับเข้าเก้าตามสูตรนะครับเข้าเก้าครับ หลักงวดต่อไปครับงวดถัดไปก็คือนำเลข รางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเดือนธันวาคมนะครับปีหกสามออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ครับสูตรการคิดก็คือนำสูตรนำหลักหมื่นบวกหลักพันครับหลักหมื่นคือศูนย์ครับหลักพันคือศูนย์ครับเมื่อศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับได้ศูนย์ครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ เลขเด่นในงวดถัดไปครับเลขเด่นในงวดถัดไปนะครับในงวดถัดไปคืองวดวันที่ วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับอ่าหลักหมื่นบวกหลักพันได้ศูนย์ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์จะมาตามสูตรหรือไม่ครับคือสรุปเด่นนะครับได้ศูนย์ตัวเดียวครับศูนย์ตัวเดียวก็มารอลุ้นดูกันว่าเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ปักหลักร้อยบนตัวเดียวครับจะมาตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่ครับถ้ามาตามสูตรคำนวณนี้ผมก็จะนำสูตรนี้ ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันต่อไปเลยครับนี่คือสถิติย้อนหลังให้สมาชิกได้ดูห้างวดแล้วครับ ห้างวดนะครับย้อนหลังมาห้างวดนะครับเก้าต่อได้ตัวเดียวครับเด่นตัวเดียวคืออ่าสูตรปักหลักร้อยเด่นตัวเดียวครับห้าระยะสั้นนะครับห้างวดแล้วจะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า เลขปักหลักร้อยบนนะครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเลขศูนย์ยังเด่นอยู่หรือไม่ครับจะเป็นเลขศูนย์หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี่คือข้อมูล แนวทางที่ผมได้คิดค้นหาตัวเลขเด่นปักหลักร้อยบน ลงทิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นบนนะครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจครับเพราะว่าสถิติย้อนหลังมาห้างวดนี้ก็ถือว่าการคำนวณสูตรตัวเลขเด่นถือว่าเข้าหลายงวดต่อกันแล้วครับจะหลุดหรือไม่ครับจะหลุดหรือไม่หรือว่าจะเดินต่อก็ต้องรอลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้หาให้ คำนวณสูตรให้กับท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิด การคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ คิดสูตรหลักร้อยระยะสั้นในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนทุกท่านมีเงินมีทองใช้ทุกขั้นก่อนวาระส่งท้ายอีกสองงวดนะครับก่อนที่จะ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกอีกวันที่ สิบหก และงวดวันที่ สามสิบ เหลือเวลาอีกสองงวดครับ หวังว่าสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับจงจะโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ